ไอ้ฟุก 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 ไอ้ฟุกกูติดงานแล้ว ไอ้ฟุก ไอ้ฟุกกูติดงานแล้ว กูได้งานแล้ว
มีไหนล่ะ
กูได้งานแล้ว กูติดงาน มึงติดยังมึงติดยัง
แป๊บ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 
กูติดแล้ว ติดแล้ว
กูติดแล้วกูติดแล้ว
มึงติดแล้ว กูติดแล้ว กูติดยัดยัดมาลืมรถ ลืมรถ
ไปไป
กูติดงานแล้วเว้ย กูติดงานแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ต้องแยกย้ายกันไปทำงาน ไปพบกันใหม่นะ
อืมเดี๋ยวเจอกัน นี่เด้อเมืองไหลย่อง น้องเบ้าน้องเบ้า
ครับครับว่าไงครับ
บริษัทนี้ไปทางซ้ายครับ
อะไรนะครับ
บริษัทนี้ไปทางไหนครับ
อ๋ออ๋อไปทางนู้นครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
มาทำอะไรหนู
ผมมายื่นเอกสารงานครับ
ไหนขอดูหน่อย ใช่คนนครใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ดีดีพรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยนะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ เออ
ใช่เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงาน
ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไร
นครศรีครับ
คนตายพรื้กันดีเหมือนกันเลยกินข้าวเที่ยงไหมเที่ยงแล้วนี่
ครับไม่ครับ
ป่ะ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 
ร้านอาหารร้านเนี้ยอร่อยนะ
งั้นวันหยุดนี้ไปเที่ยวทะเลกันไหมล่ะ
อะไรเลเลนะ
หยุดหนีไปเลยไหม
แต่ที่ใต้ก็มีเลนะเขาคงงั้นงั้นไหม
หยุดหยุดหยุดเหมือนรู้เหมือนรู้แต่ที่ใต้กับที่ระยองทะเลมันต่างกันนะลองไปดูไหมล่ะ
อืมไปเลยไหม
ไปไป
ไปไป เบื่อว่ะแล้วก็สนุกกัน
จะเบื่อที่นี่แล้วอ่ะ
ที่บ้านช้างมีที่ไหนอีกไหม
ฮะ จังสายไหมขายไหม
ไม่ใช่ เขาบอกว่าที่บ้านฉางอะมีที่ไหนไหม
บ้านฉางอ่ะมีสามหาดมีพารามีน้ำรินแล้วก็พยูนเราจะไปที่ไหนกัน
ผมลิน
ไปไหมล่ะ
ไปไปดิ
ไอ้ยาช่วยนัด
มันเป็นนัดขายวะ
เฮ้ย ไม่ใช่ สวยนะแต่ว่าสวยมาก เขาไม่เคยมา ไม่มาระยองครั้งแรกไง เข้าใจ เข้าใจได้ ตอนมาระยองครั้งแรกมันไม่เคยเจออย่างนี้หรอกเต้น อืม
มีเออหาดน้ำริน เจ้าของหาดเธอหาดน้ำรินกับหาดผาลา
อย่างอย่างอะไร
ไม่ใช่เขาบอกว่ามีแค่สองหาดหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อำเภอบ้านฉางอ่ะมีสามหาดติดกัน มีน้ำริน แล้วก็มีพนาแล้วก็พยูน ใช่ น้ำรินกับถึงพลาก็พยูน เออ ไป
อืมอายุช่วยนัดอันนั้นไหนแล้ว
รู้ไหมว่าอำเภอบ้านฉางอ่ะเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดระยองที่มีทะเลติดกันสามหาดและมีพื้นที่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมและเขต อี อี ซี ด้วยนะ
อำเภอบ้านฉางอ่ะเป็นหนึ่งในจังหวัดระยองที่สวยไม่แพ้ใครนะ
จะได้ไม่ลืมเธอ